สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ PBB Asia ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านนะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ถ้า
ขอบพระคุณมากๆค่ะ และแล้วรายชื่อ 14 คนสุดท้ายของทีมไทยรายการอาเซียนกรังปรีครั้งที่
กับ
2 ที่จัดขึ้นที่โคราชได้ออกมาแล้วค่ะ
ที่
ก็มีเซอร์ไพรส์บ้างค่ะ อย่างผู้เล่นตัวหลักบางตำแหน่งก็มีการหมุนเวียนผู้เล่น เป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นโอกาสของนักกีฬาที่จะได้ลงสัมผัสกับเกม 14 คนสุดท้ายจะมีใครบ้างไปชมกันค่ะ ไปที่คนแรกเลยนะคะ กัปตันพู่ค่ะนำทัพตำแหน่งเซตเตอร์มี 2 คน และก็ตามมาด้วยนุกนิกค่ะ นัทนิชาใจเสนพี่เอซีรีมาได้พักค่ะ
ส่วน
และก็บีหลังนะคะ มีกัน2คนนำทัพโดยน้องบีมค่ะ ตามด้วยโมเมธนชาสุขสดนะคะ และถัดไปเป็นตำแหน่งลีโบโรมี2คนปิยนุชแป้นน้อยค่ะ ตามมาด้วยณัฐพรสนิทกลางนะคะ ส่วนเอสุภัตราพักนะคะ และถัดไปเป็นบอลเร็วมี4คนนำทัพโดยหัตถยาบำรุงสุข ตามมาด้วยวัชริยานวลแจม และเธอคนนี้ก็คือแก้วกัลยากมุลพลา ตามมาด้วยจรัสพรบรรดาศักดิ์ และถัดไปเป็นหัวเสานะคะ มี4คนนำโดยอัชรพรคงยศ และตามด้วยศศิภพรจันทวิสูตร มดดอยนะคะ วิภาวีสีทองก็ได้โอกาสค่ะ คนสุดท้ายนะคะ คัทลีปินสุวรรณ ก็เป็นรายชื่อ 14 คนสุดท้ายที่จะลุยศึกอาเซียนกรังปรีและแมวน้อยบุ๋มบิ๋มของเราก็ได้พักค่ะทุกคน
และ
รวมทั้งเราก็จะได้เห็นการเซตของเธอนะคะ นุกนิกนัทนิชาใจเสนก็เซอร์ไพรส์อีกตำแหน่งนั่นก็คืออัชรพรคงยศ
และ
เราก็มารอเชียร์กันในวันที่ 9 นี้นะคะ แมตช์แรกเจอฟิลิปปินส์ค่ะ 6 โมงเย็นช่องวัน
ทาง
31 นะคะเพื่อนๆ แอดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ